สวัสดีครับ ชาวชิบเลียนทุกคนกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ใน War of the Vision Final Fantasy นะครับสำหรับวันนี้ก็จะเป็นอัปเดตเนาะมีการ์ดมาเดี๋ยวเราจะไปจั่วการ์ดกันแต่ว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไง ผมคิดว่าการ์ดเนี่ยมันจะมี 2,000 เพศนะ ทุกครั้งที่มี collabo มันมี 2,000 เพศเสมอเลยนะ นี่ผมยังไม่ดู spoil หรืออะไรมานะพอดีวันนี้ผมไม่ว่างเลย ไม่ว่างขนาดว่าลืมไปฉีดวัคซีนฟรี <laughs> อุตส่าห์นัดไว้ว่าจะไปฉีดวัคซีนลืม เง เศร้าเลย นั่นแหละครับ ก็ เฮ้ เมื่อวานเสียงหายด้วย ไม่รู้ทำไม อาจจะเป็นเพราะว่าผมไปเบาเสียงระบบของ OBS นะครับ ตอนเล่นสปาตูนอะไรประมาณนี้ แล้วก็พออัดมาปุ๊บเสียง background music หายไปเลย ผมก็แบบ อ้าว ช็อก แต่ไม่เป็นไร ก็ประมาณนั้นนะฮะ <laughs> อ่ะ ไป นี่อะไรเนี่ย อ๋อ ได้การ์ดนี้ปุ๊บให้รีวิวเลย แจกแล้วไง อย่าบ่นนี่ อันนี้สำหรับใครที่ยังไม่เคยได้ก็ได้ไปนะครับ ถือว่าดีอยู่นะ การ์ดธาตุไฟใบนี้มันเป็นใบที่เก่าแล้วอะครับ ไม่มีอัปเดตไม่มีอะไรก็แอบรู้สึกว่าการ์ดเก่าๆบางทีก็ตก meta เหมือนกัน เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามีอะไรมาใหม่บ้างนะ เมื่อวานผมได้รีวิวนี่ไปแล้วนะ อย่าลืมนะ ตัว 120 ของ Final Tactic ทุกตัวนะครับ ผมสรุปได้ว่าเก่งที่สุดที่ได้รับ buff คือ อาเกรียสนะครับ รองลงมา เอ้ยไม่ใช่คือออรันดูนะ ผมจะรักอาเกรียสจังเลย รองลงมาคือ รองลงมาคือออรัน เฮ้ย รองลงมาคืออาเกียสนะ แล้วก็เป็นผมว่าแรมซ่าก็เก่งกัน เดลิต้าก็เก่งเหมือนกัน แต่ว่า ดีที่สุดเลยคือออรันดูนี่แหละ ประมาณนั้น ทั้งกะ ถ้ากล่องครบๆ การครบๆลุงเป็นอะไรที่อึดมากนะ ในความคิดผมนะ จังหวะนี้ก็ต้อง พาอาเกียสกลับมาหน้าจอหน่อย <laughs> ทำครับ ผมจะเอาไปเป็น bruiser เลยครับ เลเวล 120 ได้ใช้แน่นอน ผมรู้สึกว่าอาเกียสเนี่ยอัพมาเนี่ยเผลอๆนี่สู้กับพวก ตัวใหม่ๆได้ระดับหนึ่งเลยนะ คือโอเคอะในแง่ของความเป็นแบบ pure tank มันสู้ไม่ได้ แต่ว่า แต่ในแง่ของความเอาไปใช้เป็น bruiser แล้วก็ไม่ยิ่งหย่อนกว่าใครนะครับ เราไปดู ผมลืมฟาร์มนี่แหละ ผมลืมฟาร์มไอ้อะไรนะ ผมลืมฟาร์ม ไอ้ Holy Land แหละ แต่ว่าผมว่าผมไม่ได้ใช้ คือเอาจริงๆคือผมไม่มีตัวหอกที่ได้ใช้งานได้เลยสักตัวหนึ่งตอนนี้ <laughs> ตอนนี้คือ Warrior the Crystal ดอกคูณ2นะ แล้วก็มี ตอนนี้ครบรอบ2ปีครึ่งแล้วเนาะ นี่คนนี้วนกลับมาหมดเลยนะครับ ดาบ Lightning ผมจะบอกว่าผมฟาร์ม ดรอปดาบ drop อะ เพราะผมเข้าใจผิดว่า ผมวันนั้นที่ผมรีวิวดาบ craft ของ Lightning ใช่ป่ะ ว่าแบบว่า เอาดาบ drop มารีวิวใช่ป่ะ แล้ววันนี้ผมก็ไปไล่ฟาร์มมา ไล่ฟาร์มมาครับ ผมฟาร์มไอเนี้ยไปแล้ว เนี่ย 128 อัน ยังไม่ drop เลย แต่ไอดาบบวก5นี่เป็นดาบ PVE เนาะ มันมีอะไรนะ Machine Killer Death Killer ใช่ป่ะ แต่ว่าดาบที่ craft ขึ้นมา เป็นดาบที่ดีกว่า เยอะเลย ในแง่ของ จริงๆก็คือทุกๆด้านอะ PVE ก็ไม่ PVE ก็ด้วย เนี่ย คือ Slash Missile Accuracy เนี่ย คือมันทำให้นางไปเล่น job รองได้ด้วยไง แล้วนี่มันก็เล่นได้2 job เลยทีนี้ Lightning คือจริงๆทำ120ได้แล้ว เดี๋ยวคืนนี้แหละจะทำให้เสร็จ พอดี AP หมดซะก่อน หมดแล้วไปปั่นหาดาบนางนี่แหละ เพราะเข้าใจผิดว่าดาบ drop ดีกว่าดาบ craft เศร้า เศร้าเลย อ่ะ โอเค เราไปดู Mock Shop กันนะครับ ว่ามีอะไรบ้างมาใหม่ โอเค นี่ฮะ ก็คือตรงนี้ก็คือของทุกคนนะ ก็เตรียมฟาร์มกันหน้ามืดตามัวได้เลย ตรงนี้สำหรับใครที่จะจั่วกาชาตินะครับ ตู้ A ตู้ B นี่นะครับ มีตู้นี้มีใครบ้างนะ อ๋อ ลัมซ่าไม่ใช่ตัวฟรีนี่หว่า แต่ตอนนั้นเป็นตัวที่การันตีเราได้ ผมจำผิด <laughs> ตัวฟรีคือกราฟกาเลียนใช่ไหม นี่นะครับไม่ใช่ การ์ดนะครับ โบแดง การ์ดโบแดง การ์ดโบแดง รู้สึกเป็นการ์ด MR บวกธาตุแสงหรือเปล่า แล้วของอันนี้ก็เหมือนเดิมไม่มีอะไรเพิ่ม โอเค เราไปดู shop กันบ้างว่า 2 ปีครึ่งมีอะไร แถมเราบ้าง เฮ้ย นี่มันกิว โอ้ ผมเบลอไปหมดละ วันนี้สติสตังค์ไม่ค่อยจะอยู่กับเนื้อตัว <laughs> มาดู shop 2 ปีครึ่งนะครับ ดูนี้ก่อน อันนี้ โอเค แจกก็รับนะครับ กล่อง EXP นี่น่าจะใช้เยอะช่วงนี้ อันนี้ Affinity Key ที่ผม <laughs> มาแจกมาจากตอนแรกที่ไม่มีใช้ตอนนี้จนมีเยอะมาก แต่ก็ถ้าขายก็ซื้อก็ได้ 5,000 ไม่มีอันไหนคุ้มเท่า ไอ้ร้อยอันนั้นร้อยแล้วอะยังอยู่ปะ นี่ไม่ใช่ อันนี้กล่อง 25 ล้าน น่าจะหมดไปแล้วมั้ง ที่ได้100 เม็ดอะ โหดมากนั้น <laughs> ยอมใจ น่าจะหมดไปแล้ว แต่ผมไม่ได้ซื้อไว้นะ เพราะว่าผมแบบ ผมว่าผมมีเยอะแล้ว ผมจะใช้ไม่หมดเลย แต่เดี๋ยวอาจจะหมดตอนรอบถลุงอัพ unit ช่วงนี้แหละ มาดูนี้กันบ้าง มาดูนี้ต่อ <laughs> อันนี้ได้แค่5ลูกเอง อันนั้น100ลูกนี่คือเหมือนพิมพ์ผิดอะ ปล่อยของสุดๆ บ้าไปแล้ว เชื่อว่าหลายคนต้องซื้ออะ แต่ผมก็ไม่ได้ซื้อนะครับ ผมยังมีอยู่280ลูกมั้ง <laughs> ทำไมผมเหลือเยอะจัง ก็ไม่รู้เหมือนกัน เนี่ย ดูดิ <laughs> ผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าทำไมผมเหลือเยอะจัง ผมจั่วเยอะหรือว่าอะไร ก็ไม่รู้เหมือนกัน อ่ะ ทีนี้ไม่มีอะไร อ่ะ อันนี้เซมเซมแล้ว เดิมๆ มาดูนี้ อันนี้วันละ60เพศ ก็ถ้ามีอยู่แล้วก็ไม่ต้องนะ ไม่จำเป็นเลย อันนี้ถ้าใครขาดจะซื้อก็ได้แต่เป็นเพศนะครับ 500เพศ อันนี้ โอ้โห 500เพศ แต่ว่าดีก็ดี แต่ว่าไม่ดีก็ไม่ดีนะ กึ่งๆ ก็คือแลกได้อย่างละ 40 ชาร์ต ก็ 500 เพศก็ถือว่าถูกแล้วจริงๆ อันนี้1,000เพศไม่คุ้ม ไม่คุ้ม โอเค ช็อปอันนี้ล่ะ มีอะไรขายพิเศษไหม 12 ดอลลาร์ FFT Reissue โอเค ก็ไม่มีอะไรนะ เดิมๆ ทีนี้เราไปดูกาชากันบ้าง หลักๆก็คือ เบวูฟ 5 สเต็ปการันตี 5 สเต็ปการันตี เนี่ยมีเห็นป่ะ มันมี เพราะว่าทุกรอบอะ มันมีมาตลอดอะครับ แต่ว่ารอบเนี้ย ผมจะไม่จ่ายให้มันแล้ว เพราะว่าผมแบบเพศหมดมากเลย แล้วผมก็เครียดเติมแล้ว ผมมีเพชรเหลืออยู่ ผมก็จะกด5สเต็ปเอา ส่วนอันเนี้ยเนี่ย เนี่ย อันเนี้ยแหละ คือของสำคัญที่ผมจะต้องไปฟาดฟันเพื่อเอามานะครับ <laughs> อันนี้ 5 สเต็ปการันตีนะ House Scion House of Beowulf อันนี้คือกดเถอะ ถ้ายังไม่มี ผมเชียร์สุดใจเลย นี่ก็มีเหมือนกันนะ 2,000 เพศการันตี จ่ายไปเลย ถ้าใครเพชรหมดอ่ะ ขอร้องละ ช่วยมีเหอะใบเนี้ย ของจริง Warrior of the Crystal นะครับ วนมา 5 สเต็ปการันตี อะไรไหนดูซิ การันตีชาร์ดนะครับ อันนี้ select shard การันตีเหมือนกัน 80 นะ อันนี้อะไร อันนี้ช่างมัน อันนี้ฟรี UR กัน กดไปก่อนแล้วกัน อย่าคิดมาก <laughs> เอาจริงผมแอบอยากกดนะ Warrior of the Crystal ผมแอบอยากได้ลานัน <laughs> แต่ว่าคิวการใช้เพชรมันเยอะเกินไปแล้ว ก็เลย อ่ะ โอเคผม skip เลย อันนี้ไม่เสียเวลาเรา ชึบชึบชึบเฮ้ย ใบไม้ <laughs> การดักฟีน่าครับ โอเค ดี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  ได้ของใหม่ก็คือดีหมดแหละ แล้วตรงนี้ล่ะ ตรงนี้เป็นอะไร อันนี้เป็นการ์ดนะครับ อันนี้เป็นชาร์ต อันนี้ก็เป็นการ์ด อย่าลืมมากดแต่ละวันโคตรเยอะ <laughs> อันนี้จริงๆก็ดีนะ 100 ฉายการันตีนี่คือโซเมดัลกระจุยกระจาย อันนี้ก็เหมือนกันนะครับ 10 UR นะครับ ถ้าใครมีอยากกดก็กด โอ้ มีของเสียเงินเต็มไปหมด ไม่รู้ล่ะ ก่อนอื่นคือเดี๋ยวเราจะต้องมากดอันนี้กัน แล้วก็ ไม่ใช่อันนี้ดิ อันนี้ ส่วนเพศผมไม่เอานะ ผมกดอันนี้แหละ แบบไม่เพศ เพราะผมไม่อยากเติมตังค์แล้ว <laughs> ช่วงนี้บาทแพงมาก จะ39แล้ว 38 กว่าแล้วใช่ไหม เติมยังไงก็แพง ก็จั่วฟรีไปครับ ในเมื่อมีเพชร จะได้ดาวไปอัพด้วย ไป <laughs> แต่จริงๆผมบอกว่าเราต้องไม่ประมาทอะไรนะ ไม่ประมาทไอ้นี่ใช่ไหม ไม่ประมาทไอ้ช่องสีฟ้าแล้ว เพราะว่าผมได้ไลนิ่งจากช่องสีฟ้าเหมือนกัน นี่ด้วยมั้ง ไอ้เจเดนด้วยมั้ง ช่องสีฟ้าเหมือนกัน เปลี่ยนเป็นลุงเฉยเลย อันนี้เราข้ามได้เลยนะ ชวบ ตึ๊ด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  ซาเลียได้นี่ด้วยนะ ได้บัฟ จริงๆผมอยากให้ตู้เนี้ยเป็นตู้ที่มันแบบว่า ไม่มีไอ้นี่เลยอะ ไม่มี unit เลย นั่น พูดไม่ทันขาดคำเลย เฮ้ย <laughs> เพราะอะไรผมรู้สึกว่า ทีตู้ unit ยังแบบ ไม่มีการ์ดได้เลย ทำไมตู้การ์ดถึงต้องมี unit ด้วยวะ อะไรเงี้ย ก็แบบ ก็คืออยาก เวลากดการ์ดก็อยากได้การ์ดไปเลย นั่น ขอ100ไงล่ะ <laughs> ผมจะเสีย 20,000 เพชรหรือเปล่า โอ้ my god เดี๋ยวตามมายังมีกาเซล่าลมอีกนะ ดาร์กเตต้าซิลฟิตอีก โอ้โห จะพูดแล้วว่าอะไร ลุงหน่อย ไม่ลุงอีก ผมว่าอันเนี้ยมีลุงเนี่ยมันเยอะเกิน น่าจะมี เห็นปะ อ่ะการันตีไปแล้วหนึ่งแตกหนึ่ง เฮ้ยได้คืน20% 10,000เพชรจะได้คืน2,000เพชรใช่ไหมเออ มาลุ้นอันนี้ดีกว่า ไม่ใช่หรือเปล่าไม่ใช่ skip เลยแล้วกัน <laughs> เง่ ไปตู้ถัดไป คือจ่ายเพศก็จบแล้วนะประหยัดด้วยแต่ว่า ประหยัดไม่ประหยัดหรอกแต่ว่า ช่วงนี้มันใช้เพศเยอะอะ ใครเติมใหม่ก็เติมเลย ผมบายเป็นหนึ่งคนละ <laughs> ผมยังมีเพชรเหลืออยู่ใน story เยอะครับ เอาจริงผมโอ้โหลุง เอาจริงผมก็เลยไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ <laughs> แต่ว่าจริงๆก็มีเรื่องให้อยากใช้เยอะแยะไปหมดเลยเพชร กาเซล่าไงพูดถึงกาเซล่าเซล่ามาเลย นี่ มาละ ผมอยากได้นี่มากเลยอะเอลิเซ่อะ คือผมอะ โอ้ยผมกดผิดผมอาจจะจ่าย2,000เพศอะเพื่อแบบว่า เลือกเอลิเซ่แล้วนะ ไม่ได้เลือก ไม่ได้จะเลือกดาร์คฟีน่าหรือว่าเลือกลิตเติ้ลลิล่าเลยคือผมอะเพลียใจกับมือของผมไปแล้วว่าผมไม่มีโจ๊กเกอร์ผมก็เลยแบบ ชีวิตเศร้าเขาน้ำตาก็เลยแบบว่า มืดก็เลยรู้สึกว่า drop ไปเลยแล้วผมก็แบบ ช่างมันแล้วกันเทๆไปเลยอะไรเงี้ยตอนนี้ก็เลยแบบมาทางแบบสายฟ้าทาง อะไรวะเนี่ย <laughs> มาทางสายฟ้ามาทางแบบ ไอ้ยาใครเนี่ย เฮ้ย มาทางสายฟ้าทางน้ำแข็งทางลมแล้วก็ทาง แสงไปแล้วเหลือที่เหลือมืดไฟอะไรพวกนี้ก็เลยช่างมันไปก่อน น่ารักอะ ตอนนี้ก็เหลือแค่นี้แหละเอลิเซ่แล้วก็โอเบรอนมั้งเอา เนี่ยได้แล้วใบเนี้ยแต่สุดท้ายก็ต้องกดอยู่ดีเพราะว่า <laughs> มันจะได้แถมใช่ป่ะ แถมป่าวะ ฮึบ เฮ้ย ผมดีใจเฮ้ยอะไรของคุณเนี่ย <laughs> งี้ อันนี้คือดีนะผมอยากได้อยู่อันนี้ก็ ก็ได้ <laughs> สุดซอยจนได้ไหนก็ ไม่รู้จะพูดคำไหนดี วาวทูมีและเกนี่ยังไม่เต็มและใกล้แล้วขาดอีกนิดเดียว แต่น้ำอ่ะคือผมอ่อนแอมากคือผมไม่มีแอเทริอุสด้วย เออเอาเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยว <laughs> อ๋อเมื่อกี้ step 4เหรอ อันนี้คือ step 4เหรอ อ๋อคือเดี๋ยวคือสโนว์อ่ะ ขี่ชิวาอยู่ใช่ป่ะชื่อว่าชิวาโชเซ่นใช่ป่ะอันนี้อันนี้ก็ชิวาไงอย่างเงี้ยเออเอาไปสิอย่างเงี้ยเออ โถ่ย เออนี่เรา skip ได้เลยใช่ไหม เลวมาก อือหือ ห่วย อยากกดจังเลยอ่ะ อยากกดจังเลยอยากได้ลานันอยากได้เนี่ย ขาดแค่2ตัวเองไงกดไปก็เท่านั้นปะ การนี่อ่ะกดหน่อยกดก็ได้มี2ใบกดไปเลย เออเพชรหายไปหมดแล้วเพชรที่สะสมมาอย่างยากลำบาก นี่ ตัว เออ เออ หรืองี้เติมเงิน2,000เพชรก็ดีแหละ ไหนเหลืออะไรอีกจะจั่วให้หมดเลย อ่ะ จะจั่วให้หมดเลย เออโดนแกล้ง เออทำไมต้องใจร้ายกับผมขนาดนี้ด้วย เป็นคลิปจั่วการ์ดที่ยาวมาก <laughs> สิ้นเนื้อประดาตัว20,000เพชร รับก่อน เอาสิ้นเนื้อประดาตัวนี้อันนี้นี่ อันนี้ได้ชาร์จด้วย เฮ้ย80ไมเตอร์เฟีย รวย ผมใช้เพชรไปแล้ว50,000โอ้ my god หมดแล้วมั้งน่าจะมีถึงแค่นั้นเลยปะ ไอ คอนซูมวิซีออ นี่เทรนนิ่งปะ คอนซู อ๋อมีอีกเว้ย อุ้ยมีถึงแสน มา50,000 25เพชร25มาจากไหนวะ25มาจากไหนไม่รู้อะเออผมใช้ไปทำอะไรไม่รู้25เพชร ทำอะไรวะ เออนั่นดิ เราใช้เศษ25ทำอะไรได้เหรอ นึกไม่ออก มันมีด้วยเหรอที่ใช้เพจ25เออ ก็คือมา4,000โอเค Lightning Hope Snow ก็ยังคาดหวังให้เป็นของอันนี้อยู่เยอะๆนะ Lightning Hope Snow แล้วก็ อะไรนะ อาเกียสเออ Let's go ปาร์ตี้2ไปปาร์ตี้2ไงวะ กด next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  อ้าว นี่ เออ เท่าไหร่อ่ะ 500ไม่ปลด ขี้งก <laughs> เปลืองตังค์นะผมว่าไม่กดดีกว่า แล้วก็ใครนะกับกาเลียน คามุสตาดิโอ ออสบอร์นเมอร์นาทลีอย่าลืมตั้งกันนะ อันนี้เราไปดูอันนี้ Daily Purchase เป็นดาวยูนิตนะครับ ไม่ให้เป็น ไอ้นี่ด้วยแฮะ อันนี้ได้อะไรอ่ะ โอ้ FFT 80 ก้อน โอเค ใครจะเติมก็ มาดู Challenge รับเละบอกเลย ผมน่าจะทำได้ทันทีเลย1ตัวแน่ๆ เดี๋ยวนะ อันนี้ได้อะไร ได้ดาบ อ๋อ ดาบเอาไปทำ ดาบอาเกียนนี่เอง อ่ะ รับก่อน ไมสเฟียมากมาย ชึบ ใช่อย่างงี้ ก็คือผมเอายูนิต FFT อ่ะนั่งบาแล็กมาเยอะครับ ตัวแรกที่ผมจะทำอาจจะเป็นอาเกียสก่อนออรันดูก็ได้ เพราะว่าด้วยเหตุผลว่าตอนนี้ตัวอาเกียสผมทีมน้ำแข็งอ่ะผมขาดตัวยูนิตตัวที่5ที่เป็นเลเวล 99 เลเวล 120 อยู่นะ สโนว์ก็ยังไม่เต็มไง น่าจะใช้เวลาสักพัก ก็จะเอาอาเกียสไปแทงแทนสโนว์ก่อนช่วงแรก เดี๋ยวค่อยกดแล้วกัน นี่มี ไซออนออฟเบวูฟด้วย แล้วก็อันนี้ด้วย อันนี้เนี่ยคือเต็มไปแล้วมั้ง 99 ไปยังไม่รู้ว่า 99 แล้ว ถ้าจำไม่ผิด ใช่ปะ ตอนนั้น น่าจะนะ นี่ โอดินทำ 99 ไปแล้วครับ นี่ แล้วก็ การ์ดธาตุไฟ น่าจะ 99 แล้วนะ ถ้าผมนี่ไง 99 แล้ว ก็เหลือ เบวูฟ ผมต้องรีบอัพหน่อย เพราะว่าผมใส่ ไอ้นี่ไว้ เหรียญ อัพ ไอ้ วิชั่นการ์ด เลเวลเยอะอยู่ เอาไปก่อนเลย ปึ๊บเขาให้ อันนี้แหละ ดีที่มีบิงโกช่วยนะ ผมก็รอดไปหน่อย <laughs> โอเค โอเค น่าจะประมาณนี้นะ อัปเดตนะ มาเกลือโชว์แบบเต็มที่เลย โอเค แล้วเดี๋ยวไว้เจอกัน บ๊ายบาย <laughs> อย่าลืม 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 นะ เจอกันครับ สวัสดีครับ บ๊ายบายครับ